ยอิเดมิสึสุดยอดน้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่น วันนี้ แม้ว่าน้องจะเพิ่งเล่นกอล์ฟได้เพียง 3 ปี แต่ฝีมือไม่ธรรมดาคว้าถ้วยเป็นว่าเล่น ขอเชิญพบกับน้องชะเอม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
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 ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้น้องชะเอมหรือกุลสิริแก้ววิจิตรมากับคุณพ่อ
On the tee
อืม
ค่ะ
from the United Arab Emirates,
แนะนำตัวเองก่อนว่า ชื่ออะไรเรียนที่ไหนอะไรต่างๆ
Hamda Al Suwaidi.
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อกุลศิริแก้ววิจิตรค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องชะเอมค่ะ อายุ 11 ขวบ เรียนอยู่ที่ Royal English Program School ค่ะ
The 2021 Women's
ที่ไหน ที่ไหน
ที่
Amateur Asia
ที่ไหน
บ้านฉาง ค่ะ
Pacific is underway.
บัญชางระยอง
ระยองค่ะ
ครับสวัสดีครับผมกฤษณะแก้ววิจิตรนะครับคุณพ่ออีกนะครับก็เป็นคุณพ่อน้องเชเอมครับผม
Hamda El
อืม บัญชางมีสนามกอล์ฟหลายสนาม
เยอะเยอะแถวนั้นมีให้ฝึกซ้อมเยอะเลย
เยอะครับเยอะเยอะ
มีอะไรล่ะ มีกรีนวัลเล่
วอลเล่เซนต์แอนดรู
อืม
เซนต์แอนดรู
มี
ไอ้ตรงใกล้ๆทะเลอะไรนะ
ใกล้ทะเลเดี๋ยวนะ
ที่บ้านคุณอนันต์ปัญญารชุนท่านอยู่ที่นั่นอ่ะ
อ๋ออีสเทิร์นสตาร์
อีสเทิร์นสตาร์
อีสเทิร์นสตาร์ครับผมใช่
แล้วมีอะไรอีกอันนะของแบงก์กรุงเทพอ่ะที่เป็นเซนจูรี่กับเอมเมอรัลโอ้
เอเมอรัลเอเมอรัลเอเมอรัลครับผม
เยอะเลยแล้วปกติไปเล่นที่ไหน
เยอะเยอะครับ
ปกติไปเล่นที่ Golden หรือ Eastern Star ค่ะ
อืม
โกลเด้น
ซิตี้ก็เป็นสามไดรฟ์
ใช่ค่ะ
เป็นสนามไดรฟ์
ครับครับครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ผมตามน้องคนนี้มานาน ทำไมถึงต้องน้องชะเอมเดี๋ยวจะให้เห็นเลยครับว่าที่ชนะมานี่ชนะเลิศทั้งนั้น เรียงเป็นตับเนี่ยนะครับ
อืม
ถ้วยนี่เต็มชนะเลิศซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากเจอตัวจริงๆแล้วครับผู้ชมครับน้องชะเอมเดี๋ยวเราได้คุยกัน
ครับ
คุณพ่อครับ
ครับผม
ยังไงครับ ลูกสาวเนี่ยเล่นกอล์ฟได้ยังไงทำไมไม่เล่นอย่างอื่นฮะว่ายน้ำแล้วก็เห็นว่า
ครับ
หัดกอล์ฟตั้งแต่กี่ขวบนะ
อยู่ ตีกอล์ฟตั้งแต่8ขวบค่ะ8ขวบกว่าค่ะ
ก็เมื่อปี 63นี่เองเมื่อ3 ปีที่แล้ว
ก็นี่ไง
ใช่ค่ะ
ครับ
บอกว่าเก่งเร็วอ่ะเขาเรียกเก่งเร็วเพราะนักกอล์ฟส่วนใหญ่นะก็เล่นประมาณ 5-6 ขวบอันนี้ 3 ปีชนะเลิศนะไม่ใช่ชนะธรรมดานะ
ครับพี่ ใช่ใช่ ครับ
อืม
คุณพ่อยังไงครับถึงเริ่มตอนนั้นครับเล่าให้เราฟังนิดนึง
คืออย่างนี้ฮะ
เดี๋ยวเราให้คุยกับหลาน
ตอนนี้ตอนเมื่อคือครูผมเนี่ยเป็นพนักงาน SCG นะฮะทำงาน
อืม
อืม
SCG
ครับ
เมื่อสักเกือบเกือบ10 ปีที่แล้วเนี่ยถูก assign ไปที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับที่ไปทำงานที่อินโดไปสร้าง plant นะครับไปสร้างโรงงาน
อ๋อฮะฮะ
ใช่ ผมก็ทำได้อยู่สัก3-4 ปีแล้วลูกๆก็ตามไปแฟนก็ตามไป
คือ move family ไปที่นั่น
ใช่ใช่พี่ทีนี้พอไปปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าที่พักที่เราไปอยู่เนี่ย
ครับ
มันเป็นบ้านพักที่อยู่ในสนามกอล์ฟ
ที่จาการ์ตา
หรูนะ
ที่จาการ์ตาไม่มันชานเมืองหน่อยพี่ก็ไม่ถึงกับหรู
โอ้ชานมือหน่อย
อ๋อหรูที่มันมีสนามกอล์ฟอ่ะ
<laughs> ครับทีนี้ผมมาเริ่มเล่นกอล์ฟแล้วผมก็ชอบมากไปชอบมากแล้วพอเขาเริ่มอยู่ตอนพอเขาเริ่มสักประมาณสัก7
ครับครับ อืม
ขวบกว่าๆเกือบเกือบ8 ขวบเนี่ย
ครับ
เขาเห็นเราไปเล่นบ่อย เขาก็เลยเหมือนกับแล้วมันอยู่ในหมู่บ้านด้วยเขาเลยขอคุณพ่อขอตีได้ไหมพอดีมันมี
อืม
academy แบบเล็กๆที่แบบว่าเขาตีกันสนุกสนุก
เราไปเห็นมาเห็นเด็กๆเขาตีกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วเราไปคู่กับคุณพ่อว่าไงตอนนั้นน่ะ
ก็ขอพ่อตีไปเล่นๆนะคะ
เออแบบเอาสนุกสนานก่อน
สนุกสนุก
ค่ะ
เอ๊ะแล้วทำไม คนอินโดนีเซียเขาเล่นกันแล้วทำไมคนอินโดนีเซียไม่ค่อยมีใครเก่งกอล์ฟแบบคนไทยเลย
โอ้พี่ถ้าพูดนะครับคือน้อยมากครับน้อยมากแล้วก็โอ้โหเมืองไทยดีกว่าเยอะเมืองไทยนี่เป็นสวรรค์ของกอล์ฟเลยฮะ
อืม
ที่นู่นนะฮะโปรก็น้อยสนามน้อยแล้วราคาสูง
อืม อืม
ชะเอม
ค่ะ
ทำไมถึงชอบกอล์ฟ
เพราะว่า
ทำไมไม่อยากจะเล่นอย่างอื่นด้วย
เพราะว่ากอล์ฟมันมีแบบเสน่ห์หลายๆอย่างค่ะ แล้วก็อย่างเช่นแบบต้องแก้ปัญหาแล้วก็ต้องวางแผนในเกมแล้วก็ต้องคุมสติให้อยู่คุมอารมณ์ให้อยู่แล้วก็ต้องแบบ
โอ้ย
แข่งกับตัวเองอะค่ะ
นี่เด็กอายุ
สุดยอดอย่างนี้ต้องตบมือให้เลยเนี่ยอายุ 11 ตอบได้ขนาดเนี้ยตบมือให้เลย
11 ขวบพูดแบบนี้นะ ตอนพี่อายุ16 ขวบเนี่ย11 ขวบพี่ทำอะไร
ยังพูดภาษาคนไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
คิดยังไง เอาภาษาคนยังไม่ก็รู้เรื่อง แล้วเป็นไงไปอยู่ภูเก็ตสนุกเลยสิได้เพื่อนเยอะเอาว่างั้นฮะไปตีกอล์ฟได้เพื่อนเยอะไหม
ค่ะ ค่ะ เยอะค่ะได้เพื่อนแบบเจอบรรยากาศใหม่ๆมีเพื่อนเก่งๆเยอะมากค่ะ
ตอนมาภูเก็ตแล้วยังไงต่อ
คือพอมาภูเก็ตแล้วเหมือนที่บอกว่าก็ลองไปลงแข่งดูรายการหนึ่งครับพี่ยังไม่ได้เขายังไม่ได้เรียนลองมาแข่งรายการหนึ่งเพราะว่าเขามาจัดที่บูแคนยอนพอดี
อืม
กดว่าพอไปเจอปุ๊บเหมือนที่แจ้เล่าพี่ฟังตะเกียบมันเหมือนโอ้โหเราไม่เคยเห็นนะเด็กตีเก่งมากเด็กไทยตีเก่งมากตัวเท่านี้เล็กๆเนี่ยตีเก่งมาก
อืม
เราก็เลยเฮ้ยโอ้โหคือมันแล้วเขาเองเขาก็แบบว่าเกิน inspiration ว่าเฮ้ยเพื่อนตีเก่งแล้วก็ขอเรียน
คือเขาได้ถ้วยกันนะ
ขอ
เนี่ยเราอยู่คลาสดีเนี่ยเห็นไหมชนะเลิศเกือบหมดเลยเนี่ย
เนี่ยพี่ลองดูสิกี่อันนี่พี่ลองอ่านเล่นๆที่ชนะเลิศทั้งหลายเนี่ย
เนี่ยตอนอยู่คลาสดีโอ้โหเยอะเยอะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้ารายการนะ
ครับของปี
ทำไมเก่งอย่างนี้อ่ะ
ที่แล้ว
ในปี565
ครับพี่
พอปีนี้เนี่ยเพิ่งมาเดือนนี้แค่เดือนเมษานะ
อ๋อ
ครับ
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งสองรายการอันดับสองหนึ่งรายการ
ครับอันนี้
แล้วผ่านคัดเลือก อะไรเนี่ย
qualify ของ
Qualify Junior Asian Tour
Junior Asian Tour ค่ะ
ของ Trust Golf
ครับผม
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเก่งเร็วขนาดนั้นถามคุณพ่อก่อนแล้วเดี๋ยวถามคุณลูกคือเล่นกอล์ฟตั้ง8 ขวบ9 ขวบ10 ขวบมันชนะเลิศทำไม ลูกสาวคนนี้ถึงเก่ง
จริงๆไม่ได้เก่งนะครับพี่แต่ว่าเขาเป็นคนที่แบบว่า มุ่งมั่นนะฮะคือเขาเป็นคนนักสู้อ่ะเอาพูดอย่างนี้ดีกว่าเขาก็แบบพอไปเจอเพื่อนที่เล่นเก่งๆเขาก็แบบเออเขาก็อยากเก่งเหมือนเพื่อนอย่างเงี้ยเขาก็ซ้อมเข้าไปเขาตัวเล็กนะจริงๆเขาถือว่าเป็นเด็กตัวเล็ก
อืม อืม
เสร็จแล้วมีซ้อมชิปซ้อมระเบิดทรายซ้อมพัดบ้างหรือเปล่า
ใช่ค่ะ มีค่ะถ้าไดแล้วก็มีเวลาเหลือก็จะไปซ้อมชิปซ้อมพัตต์ค่ะ
เราวางแผนไงทำไมเราถึงต้องมีวางแผนควบคุมอารมณ์ครับเชิญ
การควบคุมอารมณ์จะทำให้แบบเกมในเกม มันจะ stable ขึ้นนะคะแบบมันจะทำให้เกมดีขึ้นหรือมี comeback เร็วค่ะ
เวลาตีตกน้ำนี่ควบคุมได้ไหมอารมณ์
ได้ค่ะก็อย่าสนใจอย่างอื่นนะคะก็คือคิดในช็อตต่อไปว่าจะทำยังไงให้เกมมันดีขึ้นค่ะ
แล้วเมื่อกี้พูดถึง game plan เป็นยังไง game plan วางแผนยังไง
ก็คือต้องไปดู layout ก่อนค่ะสมมติไปซ้อมวันก่อนแข่งก็ดูว่าต้องตียังไงบ้างถึงจะให้ดีขึ้นระยะเป็นยังไงแล้วก็ถ้า เจอในสถานการณ์นี้ต้องใช้เหล็กอะไรแก้สถานการณ์ยังไงบ้างค่ะ
มี slope ตรงไหนกรีนเป็นยังไงโอ้โหมีวางแผนด้วยนะ
อืม
เป็นนักสู้ที่ชอบสุด
ค่ะก็สู้ไปเรื่อยๆค่ะคือ จะแบบจะต้องมีเป้าหมายพอมีเป้าหมายแล้วก็พยายามทำให้มันดีที่สุดค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ทำให้ถึงเป้าหมายให้ได้
เป็นยังไงล่ะครับเป็นยังไงครับพี่จักร
เป็นยังไงล่ะครับ สุดยอด
คือเราเล่นมาถึงอายุขนาดนี้นะไม่ได้ทำสักข้อเลย
หนูคิดว่าตัวเองมีพรสวรรค์ไหมในเรื่องกอล์ฟ
มีค่ะ
แล้วชอบไหม
ชอบค่ะชอบ
วางเป้าหมายของตัวเองในกีฬากอล์ฟไว้อย่างไรในอนาคต
เป็นนักกอล์ฟอาชีพค่ะแล้วก็ไปเล่นอยู่ใน LPGA แล้วก็การได้ไปแข่งนี่คือได้ไปแข่งทั่วโลกเลยค่ะก็ถือว่าได้ไปเที่ยวด้วย
ที่คำตอบเมื่อกี้เนี่ย11 ขวบนะ
อืม
ลองไปถามเด็กที่เตะฟุตบอลนะ11 ขวบผมจะไปพรีเมียร์ลีกเนี่ย นี่เขาพูดอย่างนั้นเลยนะเทียบเท่านะ
ทำไมหนู ทำไมหนูรู้ว่าจะต้องได้ไปทั่วโลก
หนูเห็นแบบนักกอล์ฟมืออาชีพหลายๆคนใน LPGA อะค่ะ
อืม
ไปหลายๆหลายๆประเทศเลยค่ะ
เช่นเห็นใคร
โปรจีนโปรพี่จีนโปรเมโปรโมเนลลี่คอร์ด้าเจสสิก้าคอร์ด้าบรูคแฮนเดอร์สันหลายคนเลยค่ะ
อืม โอ้โหนี่จำได้หมดเลยแสดงว่าดูรายการของกอล์ฟชาแนลประจำสิ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
แล้วดูวงสวิงเขาเยอะไหม
เยอะค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมี YouTube มีอะไรคีย์ชื่อเข้าไปดูวงสวิงเราไปดูแต่ละคนเนี่ยดูไหมดูรายละเอียดของวงสวิงการเล่นลูกสั้นลูก
ดูค่ะดูแล้วก็มาปรับของวงตัวเองด้วยค่ะ
จะเรียนมหาวิทยาลัยไหมหรือว่าจะไปทางกอล์ฟ
ก็เดี๋ยวต้องตัดสินใจอีกทีค่ะ
นี่
นี่เรียนเก่งไหมเนี่ย
ก็เรียนพอได้อยู่ค่ะก็ไปตามเรื่องการเรียนถึงแม้จะซ้อมกอล์ฟหนักแต่ว่าก็ไปตามเรื่องการเรียนที่โรงเรียนอยู่ค่ะผลการเรียนก็ดีค่ะได้ 4.00
เด็กอินเตอร์เด็กอินเตอร์เมื่อกี้คุยกันหลังไมค์บอกว่าพูดภาษาอังกฤษดีกว่าภาษาไทยนะครับเดี๋ยวตอนจบอาจจะให้ฝากเป็นภาษาอังกฤษนะ
อืม อืม
อ่ะ คราวนี้เนี่ยนักกอล์ฟที่เป็นในดวงใจเราเลย เราชอบใครบ้างเอานักกอล์ฟผู้หญิงครับสองสามคน
มีโปรเมโปรโมแล้วก็โปรจีนค่ะ
ไม่มีเนลลี่คอร์ด้าเลยเหรอ
ก็ ตามอยู่ค่ะ
<laughs> โอเค
<laughs>
เราก็เห็นวงสวิงของหลานคนนี้แบบไม่ใช่น่าทึ่งเลยนะครับที่เราขณะที่เราคุยกันเนี่ยเห็นตอนซ้อมเห็นวงสวิง
อ่า
คุณพ่อครับ
ครับผม
รู้สึกยังไงครับตั้งแต่ให้เล่นกอล์ฟกับให้สนุกสนุกตอนที่อินโดนีเซียจนมาถึงทุกวันนี้แล้ว ความคิดเขาเปลี่ยนได้ถึงขนาดนี้รู้สึกยังไงหรือว่าเรา train เขาหรือเขาเป็นเขาเองครับ
คือเราชอบกอล์ฟใช่ไหมพี่
อืม
แล้วเราก็อยากให้เขาเนี่ยอยู่ในเส้นทางของกอล์ฟ
อืม
ตอนแรกๆเขายังไม่รู้หรอกกอล์ฟคืออะไรยังไงก็พยายามพาไปโดยที่ตอนแรกเขาก็ยังโอเคบ้างไม่โอเคบ้างอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เนี่ยเขาโอเคหมายถึงว่าเขา
ครับ
happy เขาเล่นเขามีความคิดของเขาเอง
เริ่มมีเป็นระบบ
ใช่ใช่
ความคิดและคือฝังปลูกฝังระบบความคิด
เราก็อืม ใช่
จากคำตอบ
ครับ
จากคำตอบของน้องเนี่ย
อืม
นะครับ ในเรื่องของอนาคต ว่า จะไปทางกอล์ฟหรือจะไปทางเรียนเนี่ย
ครับ
ในฐานะคนเป็นพ่อ ที่จะต้องดูแลรับผิดชอบในทุกเรื่อง
ครับครับ
นะครับ จะให้ลูกไปทางกอล์ฟหรือไปทางเรียน
ครับที่อย่างนี้ผมย้อนนิดนึงคือ ที่เอาเป็นความฝันส่วนตัวนะถ้าถามความเป็นพ่อนะ
ครับ
คือเราเนี่ยอยากให้ลูกเนี่ยคือทำในสิ่งที่ชอบ
ที่รักนะ
ที่รักแล้วสิ่งนั้นเนี่ยมันสร้างรายได้สร้างอาชีพให้เขาด้วย
พี่ซิมเล่น LPGA แค่2รายการเนี่ย
ครับ
ได้มาเท่าไหร่รู้ไหม
น่าจะหลายล้านนะคะ
<laughs> คิดเป็นเงินไทยในรวมแล้ว7 ล้านกว่า
น่าจะเกือบ7 ล้านใช่ครับ
แค่2รายการนะ
ใช่ ครับ
แล้วมีความภูมิใจยังไงครับ11 ขวบแล้วมาได้ขนาดนี้ผมถามคุณพ่อยังไม่จบความรู้สึกของคุณพ่อก่อน
ก็ คือเราก็ภูมิใจฮะก็เราเข้ามาตรงนี้ได้นะถึงแม้ว่าต้องยอมรับว่าระหว่างทางก็มีกระทบกระทั่งเยอะนะพี่หมายความว่ากอล์ฟนี่มันก็
เยอะ ใช่
ใช่ไหมฮะมันบางทีก็กระทบกระทั่งแต่ว่ามาถึงจุดนี้โดยภาพรวมเขา happy เนี่ยผมก็ happy
มาถึงวันนี้เมื่อ3 ปีที่แล้วยังเด็กกระป้องกระแป้งอยู่ที่อินโดนีเซียแล้วตอนนี้อยู่ๆรับถ้วยเยอะแยะรู้สึกยังไง
รู้สึกภูมิใจมากค่ะ แล้วก็ต้อง improve ไปเรื่อยๆอะค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ธรรมดาซะที่ไหน
ต้องเป็นนักพัตต์ชั้นยอดนะลุงพูดกับนักกอล์ฟทุกคนบอกจะไป PGA ทัวร์ LPGA ต้องเป็นนักพัตต์ชั้นยอดเท่านั้นงั้นไปไม่ได้เพราะนั้นอย่าลืมซ้อมพัตต์เยอะๆ
ค่ะ
หนูดูสถิติ ของนักกอล์ฟชั้นนำของโลก ว่าเอาของพี่ซิมก็ได้นะครับเขาจะมีสถิติออกมาหมดเลยนะครับว่า
อืม
ไดรฟ์เท่าไหร่ พัตต์กี่พัตต์ ใน18หลุม ชิปเป็นยังไง นะฮะ
ค่ะ
หนูต้องทำให้ได้โดยเฉพาะลูกสั้น
อืม
ถ้าลูกสั้นลูกชิปกับลูกพัตต์หนูทำไม่ได้เนี่ย มันไม่ได้มันเป็นดาราดวงเด่นของ LPGA ไม่ได้ นะครับ คนที่จะเป็นแชมป์ พัตต์ต้อง18ไอ้28หรือ29อย่าให้เกินเลข3
ครับ
ค่ะ
ลูกชิปรอบกรีนนี่ปึ้งต้องดำ
อืม
ไดรฟ์ไกล ก็เป็นโอกาส แต่ไดรฟ์ตรงสำคัญที่สุด แม่นแฟร์เวย์ นี่คือข้อคิด อยากเห็นหลานเข้าไปโลดแล่นใน
ครับ
LPGA
ขอบคุณครับ
ในอนาคต
ค่ะ
บอกกองเชียร์หน่อยว่าเชียร์หนูใน Facebook หรือใน IG ได้ยังไง
ค่ะ ก็ฝากติดตามได้จากใน Facebook เอมกุลศิรินะคะ ค่ะ
เอ็มกุลศิรินะครับ
ใช่ค่ะ
ติดตามได้ให้เชียร์ด้วยไหมต้องให้เชียร์ด้วยไหม
ค่ะ ฝากเชียร์ด้วยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราขึ้น Facebook ให้นะครับเราขึ้น Facebook คุณพ่อครับ ในฐานะที่เรามีถือว่าเริ่มที่จะประสบความสำเร็จแล้วจากลูกที่
ฝากถึงผู้ปกครอง
เริ่มหัดเล่นกอล์ฟจนรับถ้วยรางวัลแล้วมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยความคิดเนี่ย มีข้อคิดยังไงให้กับครอบครัวของทางบ้านบ้างที่กำลังมีลูกหลานเล็กๆอยากให้เล่นกอล์ฟบ้างครับ
ครับ
เชิญครับ
ก็ คือแนะนำนะครับก็คือว่ากอล์ฟเป็นกีฬาที่ ดีนะครับเป็นกีฬาที่สอนทั้ง ผู้ปกครองแล้วก็เด็กเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเพราะเป็นกีฬาที่ต้องใช้สมาธิอยู่กับตัวเองก็จะ improve ค่อนข้างเยอะในแง่ของเรื่องของความคิดนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าการเล่นกอล์ฟการที่จะทำให้ลูกเนี่ยอยู่ในวงการกอล์ฟมาได้จนประสบความสำเร็จ ก็ไม่ได้ง่ายก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผู้ปกครองทุกคนนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าผมว่าตอนนี้ณช่วงเวลาเนี่ยให้เขา happy ให้เขามีความสุขพร้อมที่จะแบบว่าเติบโตไปให้เป็นนักกอล์ฟที่ดีนะตอนนี้นะครับ
ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ครับ
โอเค และนี่คือคุณกษณะแก้ววิจิตรกับน้องชะเอมกุลศิริแก้ววิจิตรขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับที่
ขอบคุณนะ
สวัสดีค่ะ
ให้เกียรติขอบคุณครับที่ให้เกียรติอย่าลืมนะเวลาได้แชมป์
ครับขอบคุณนะครับ
LPGA แล้ว บอกเชิญมาออกรายการต้องมานะ
ค่ะ
<laughs> โอเคครับ
ครับ
โอเค